5 4 3 2แล้วก็กดเลยนะ ยิ้มอะไรยิ้มอะไร
กูแอคอยู่
5 4 3 2 1
อย่างนี้ เธอเข้ามาทุกที เพื่อนบ้าอะไรอยู่ใกล้แล้วใจสั่นโปรดอย่ามองตา ก็เธอ นั้นอย่ามา
อย่างนี้เลย
ไม่แบบ นี่แบบ
ขำแน่
แต่ว่าแขนอะให้ emotional ออกจากแขนให้ emotional ออกจากแขน
ให้กู inner ออกจากแขนใช่ไหม
มันแค่ความสัมพันธ์แบบหวังดี
อยู่ข้างเธอตรงนี้ด้วยใจ aimmy สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผม
อันแน่
วันนี้เราพบกับช่องนะครับผม
อันแน่
fuhandsome นะครับผม วันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลท่านหนึ่งนะครับผมมาให้เรามาช่วยถ่าย
อ่า
MV ให้นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งยังไม่ออกยังไม่เรียกยังไม่เรียกครับผมวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเขานะครับผมมาช่วย
โอ้ย
เข้ามาเลยก็ได้เฮีย <laughs> เขาให้ผมมาถ่าย MV ให้เขานะครับผมกับเพลง
บานปลาย
บานปลายนะครับผมครับผมเขาบอกให้ผมเป็นพระเอก
ของโบกี้ไลออน
MV ด้วยนะครับผม ไหนเล่า storyboard ให้ฟังหน่อยที่ยังไงไหนมาลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เออ storyboard ใช่ไหมก็คือว่าคือตอนแรกอะเดี๋ยว
เป็นยังไง
aimmy อะจะถ่ายเองคนเดียวก่อน
โอเคโอเค
ใช่ใช่แล้วฟูอะช่วย aimmy ถ่ายแต่
aimmy มีในเฟรมอะมี aimmy คนเดียว
เอ๊ะช่วยถ่ายนี่คือยังไงหรือว่ามาช่วยอะไรเลยช่วยแบบช่วยแพนกล้องหรืออะไรเงี้ยเหรอ
ไม่คือ ไม่ เอาไม่มีขาตั้งกล้อง
มึงเอาใครมาก็ได้ aimmy มึงเนี่ยเด็กแถวบ้านข้างๆบ้านไอ้น้องมาช่วยพี่กดหน่อยก็ได้
ก็มาช่วยถ่ายไม่ได้หรอ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเล่า storyboard ให้ฟังที่อ้าว
เสร็จปุ๊บใช่ไหมพอประมาณกลางๆเพลงท้ายๆเพลงอะท่อนแบบท่อนสุดท้ายเลยอะมึง
แล้วกูได้ออกแล้ว
เอ๊ะ
ออกแล้ว
ท่อนสุดท้ายเลยแล้วมึงได้ออกแล้ว
อันนี้ต้องเซ็ตผมอะไรมาปะเนี่ย
อ่ะ ออกไม่ต้องเห็นให้แขนเห็นให้แขนเอาแค่นี้
เอาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อย่าไปเสร็จปุ๊บก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแบบตอนจะลุกไปอะไรอย่างเงี้ยคือมึงก็ไม่ได้สนใจอะไรกูหรอกคือกูอะเป็น feel ว่ากูแอบชอบมึงใช่ไหมเพลงเนี้ยเพลงบานปลาย
ไปชอบจริงหรือเปล่าคิมิโนโตะแกโนโตะ
โอ๊ย
แกโนโตะ
เสร็จปุ๊บก็ตอนสุดท้ายใช่ไหมพอกูร้องจบปุ๊บมึงจะลุกไปแล้วมึงก็ยังไม่ได้สนใจอะไรกูนะเป็น feel แบบกูแบบพร่ำเพ้ออยู่กับมึงแต่มึงอะไม่รู้ตัวเสร็จปุ๊บมึงก็อาจจะแบบว่าเหมือนแบบเอ้ยเผลอๆแบบแตะหัวกูนิดนึงอะไรเงี้ยแบบแล้วก็เดินจากไป
แล้วแต่ยังไงแต่ยังไงสมมติอย่างนี้จำลองเหตุการณ์อย่างนี้
ไม่แล้วมึงก็แตะหัวกูอะสมมติ
คืออย่างนี้เลย
ไม่แบบ มึงให้มันน่ารักหน่อยสิวะให้มันแบบอาจจะแบบอะไรอย่างงี้แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักเหรอ
อะไรสักอย่างอะมึงทำให้มันแบบ
มัน feel หน่อยดิวะไอ้เหี้ย
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาถ่าย MV กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปตามดูกันได้เลยครับผมเอาละครับหน้าที่ของเราวันนี้นะครับผมก็ มาช่วยเขาถ่ายนะครับผมโอ้ production หลักล้านเลยนะครับผมนะฮะกับกล้องหนึ่งเขาหนึ่งฮะ
ที่ เพื่อนบ้านโปรดอย่ามองตา ก็เธอ นั้นอย่ามาทำอย่างนี้ เธอเข้ามาทุกที เพื่อนบ้าอะไรอยู่ไกลแล้ว
รู้อยู่
ไม่มึงต้องบอกก่อนดิ
อ๋อ รู้อยู่แค่ทำไมใจยังสั่น
เออ
ไหวหวั่นและต้องทนอยู่อย่างนี้ ที่เรายืนข้างกันนะ aimmy
ที่เรายืนข้างกัน
มันแค่ความสัมพันธ์แบบหวังดี
มึงเหี้ยมากมึงอย่าทำให้กูขำนะไอ้สัตว์
อยู่ข้างเธอตรงนี้ด้วยใจ aimmy
ไอ้สัตว์ เอาแบบพูดอะพูดแบบปกติเออพูดแบบปกติ
อ๋อโอเคได้ อะไรไงบีกูดิกูต้องทำยังไงนะเดี๋ยวพอกูเดินตรงนี้ไงต่อนะ
วันนี้อยู่กับ aimmy patrapa ใครอย่าลืมไปกด subscribe aimmy patrapa นะคะ
เร็วๆยังไงเนี่ยเร็วๆบีบกูเร็ว
AIMMYPATRA PA คือพี่เมียตอนแรกก็คือ
จะให้เหมือนแบบเหมือนฟูเดินมาจากที่ไหนสักที่อ่ะแล้วค่อยเข้ามา แล้วให้เข้ามาแล้วพี่มี่ก็มองหน้าฟูเออฟูอาจจะมามุมเฉียง
ใช่ปะพี่มี่ก็แบบ
ๆขำแน่
แค่กูมองหน้ามึงอะ กู
กูปิดแมสก็ได้มึงจะได้ไม่เห็นหน้ากู
ไอ้ โอ้โหแค่สายตามึงอะกูก็รู้ว่ามึงอะทำได้ยังไงค่ะคือฟูก็แบบแบบผลักๆ aimmy เหยียบไปดิอะไรอย่างเงี้ย
ไปเหยียบไปดิ ฮะ
มึงต้องอ่อนโยนกับกูเว้ยแบบใช่คือกูแอบชอบมึง
อยู่ตรงนี้นะ แล้วกูชอบมึงไหมอ๋อ
มึงไม่รู้ว่ากูชอบ
กูไม่รู้ใช่ไหม
แต่ว่ามึงอะอ่อนโยนเพราะว่ากูชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะกูชอบมึงไง
อ่อนโยนใช่ไหม โอเค
แต่นี่คือ
อ่อนโยนไง
อีสัส
กูอ่อนโยนไง
อ่อนโยนกับตอนเรียกมัน
ก็แบบว่าดูผู้ชายอ่อนหวานเอาต่อแล้วไงต่อ
อ๋อนั่นแหละแล้วแบบ
เหยียบไป
เหยียบไปแล้วทีนี้ก็ขยับให้นั่งแล้วมึงก็นั่งพอมึงนั่งใช่ไหมกูก็แบบก็เพ้อเพ้อแต่ว่ามึงก็ทำอะไรไปก็ได้อะ
เหยียบไป แหม ทำอะไรก็ได้ด้วยก็คือเนี่ยมึงร้องเพลงไปกูก็ทำอะไรไปอย่างนี้
เออ อะไรก็ได้เลยอะ
ทำไมคอนเซ็ปต์ต้องไม่เห็นกูกูถามแค่นี้ก่อน
ไม่กูไม่อยากให้แบบคนอื่นน่ะแบบ เหมือนแบบมันเหมือนแบบเหมือนเปิดตัวยังไงไม่รู้ว่ามึงเข้าใจปะวะ
อ๋อ โอเคไม่เห็นกูโอเคเข้าใจหูกูเห็นได้ไหม
หูเห็นก็ได้ข้างในใส่อะไรอะ
ใส่เสื้อไง
เสื้อสีขาวเหรอ
สีขาวต้องถอดด้วยไหม
มันคนละโทนนะมึงถอดเสื้อนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยใส่แต่งตัวมาเนี่ยจะออกMV เนี่ยให้กูถอดเสื้อด้วย
เสื้อสีขาวดีกว่าเนี่ยเสื้อสีขาวเงี้ยรู้เลยว่าเป็นผู้ชายเอามึงเอาไปแขวน
คืออย่างนี้กูใส่แล้วเป็นเหมือนผู้หญิงว่างั้น
ใช่อย่างเงี้ยรู้เลยว่าเป็นผู้ชายเอาไปแขวนไว้
เอากูใส่มาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูขอใส่อย่างนี้ได้ไหมเอาอย่างนั้นกูใส่มาแล้วอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้เพราะเห็นข้างเดียวอยู่แล้วอ่ะลองนั่ง
อย่างนี้ได้ไหม โอเคเห็นข้างเดียวด้วย
อย่างนี้คงจะไม่ดี ได้โปรดอย่ามองตา ขอเธอ อย่ามา
ขออีกรอบนึง
อะไรเนี่ย
ทักอย่าได้สน
acting อย่างดี
ถ้าเธอ
ตั้งใจสุดๆมี่
ตะกี้ ไม่ตะกี้มันเห็นหน้า
เมื่อกี้
ไม่เอาไม่เอาหน้า
กูจะรู้ได้ไงว่ามันจะเห็นไม่เห็นไอ้เหี้ย
แต่ว่าแขนอะให้ emotional ออกจากแขนให้ emotional ออกจากแขน
ให้กู inner ออกจากแขนใช่ไหม พยายามส่ง inner มาที่แขนให้แบบมันมี feeling เป็นธรรมชาติ ให้มันแบบคนดูแล้วแบบเอ้ยเหี้ยนี่แม่งอินกับบทว่ะ
ใช่
แบบนั้นเลยฮะ แขนกูพูดได้มั้ง aimmy เอามากูทำเหมือนแขนกูพูดได้เลยเอามา
เออ มึงเป็นคนตลกอะ
มากูพร้อมแล้วมากูเดินอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โอ๊ยเฮ้ยโอเคแต่ว่าไม่ให้เห็นหน้านะครูอย่าพยายามอย่าเอาหน้าเข้า
กูจะพยายามไม่ให้เห็นหน้าอ้าวโอเค
โอ้
เดินมาไกล แต่ไม่มีสิทธิ์ คิดไปเกินกว่านั้น Oh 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 oh. ได้โปรดอย่ามองตา ขอเธอ นั้นอย่ามาทักอย่าได้สน
เป็นยังไงบ้างครับการแสดงของกูที่โผล่แต่แขนเป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยคือ emotional อ่ะมัน ออกมาจากแขนมึงเลย
คือ feeling กูสื่อได้เลยใช่ไหม
อืมคือสื่อได้เลย
โอเคเลยใช่ไหม เยี่ยมเลยใช่ไหม
ใช่สุดยอดเลยคือแบบ emotional แบบออกมาจากแขนแบบเปล่งประกายออร่าออกมาจากแขน
อ๋อคือหน้าตาล่างนี่คือได้เลย
ได้เลยแต่ให้แค่แขนมึงนะ นักเป็นรางวัล
อ๋อ จริงหู
นักแสดงชายแขนยอดเยี่ยม
แขนยอดเยี่ยม <laughs> ก็
อืม
สามารถฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผมเพลง
อืม
อะไรนะ
บานปลายค่ะ
ครับผมหวังว่าคงจะได้สัก10,000 วิวอะไรอย่างนี้นะครับผมสักแสนวิวล้านวิวอย่างนี้ก็ดีเลยว่าผมมาออกนะครับผม
อืมเนื้อ fuhandsome มาออกเงี้ย
นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับเพลงนี้นะครับไปดูกันได้นะครับ
ค่ะ ที่ช่อง aimmy Patrapa ค่ะก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจทำมากๆแล้วก็ขยันทำเพลงมากๆเลยค่ะออกเพลงแบบเก่งมากแทบจะทุกอาทิตย์เลยค่ะฝากด้วยนะคะฝากตัวด้วยค่ะ เนาะนะครูเนาะ
ดีครับดีเจอกันครับบ๊ายบายปิดกล้องนี้ปิดกล้อง